ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ ชื่อเพจ แอดมินต้น ที พี เซเว่น เพจนี้ผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่มีโกง ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ เรามี ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าแบทแมนนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อ่ะสำหรับอ่าฮีโร่ที่เราเจอนะครับผมก็เป็นเจ้าซูก้านะครับผมก็ถามว่ามันแก้ทางกันไหมนะครับแค่แบบว่าใครเสียเชิงอ้าวเรียบร้อย <laughs> ใครเสียเชิงใครได้เชิงคนนั้นก็ได้ kill ไปนะครับผมอันนี้แล้วแต่เชิงในเลนเลย เราเป็น assassin สายบวกทั้งคู่นะครับสาย burst ทั้งคู่เลยสาย burst ทั้งคู่เลย burst ทั้งคู่เลยต่อยต่อยตันต่อยตันมาดิผมว่าผมไหวเฮ้ย flicker <laughs> flicker auto flicker auto โดนลงโทษ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กูไม่น่าจะ act เลยผมว่าจะปล่อยบูมแมลงแล้วให้ตายแบบตุ้มไม่ส่วนผมตายเลยยะยะบูมแมลงพลาด
An ally has been defeated.
เขาไม่ใส่ skill เลยว่ะนี่ไงเปิดก่อนเปิดก่อนได้เปรียบหรือเปล่าเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนไม่ไม่เปิดก่อนเสียเปรียบว่าไม่เล่นกับเขาดีกว่า damage ทำไมเขาแรงจังวะมีทั้งเกาะมีทั้งฮิวเลือดกูไปดีกว่าไปฆ่าเลนบนดีกว่าเอาเลยลิงจักจักลิงจักจักร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ยโอ้โหแล้วใส่กันนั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 วบูมแรงเออน่าจะไม่มีอะไรแหละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ถ้าแพนด้าขึ้นมานี่โลกเอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเองก็สุดเกิน
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เพื่อนๆว่าเขาจะอยู่แถวนี้ไหมผมลองเช็คดูก่อนตรงนี้ไม้มีไม้มี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม้มี ไม้มีแล้วมันหายไปไหนล่ะน่าจะกลับบ้านนะครับลิงมารับเวฟแทน
ยังไม่พร้อม
เราไปเล่นกับคิวเลนดีกว่า มีสิทธิ์เปิดนะเนี่ย เอ้า เปิดจริง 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 เปิดจริง
You have been defeated.
โอเค
Ultimate.
คุ้ม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เฮ้ย เฮ้ย
An enemy has been defeated.
แม่งเล่นอย่างสุดอะแพนด้าตัวเนี้ย เกิน
Enemy double kill.
คิวมัน เอ
An enemy has been defeated.
อ ไม่เป็นไรสุดจริงนะเว้ย ไม่ flicker เข้าไปเอาแล้วไม่ตายด้วย
Am into the shadows.
ผมว่ามีมันอะมีมันในเกมนี้ offlane เขาแบบตึงอยู่นะครับ ในเมื่อตึงอย่างนี้ ผมจะไม่ทน นายจะต้องไม่เกิดในเกมนี้ ผมจะคุมกำเนิดนายเอง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่ ปกติ offlane ใช่ไหม เราเกิดมาไงก็ต้องผ่านตรงนี้
ถอย
เราเกิดมาไงก็ต้องผ่านตรงนี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มาว่ะ
super creep กำลังถูกส่ง
มาว่ะมาว่ะ แล้วเกือบตายซ่าน
ultimate ยังไม่พร้อม
วัดดวงเลยนี่ขนาดเปิดก่อนนะเนี่ย เปิดก่อนเกือบได้ปูด
Justice. Keep a lookout.
แต่ทำอย่างนี้บ่อยๆไม่ได้นะครับ ทำอย่างนี้บ่อยๆไม่ได้ ถ้าแบบบางครั้งบางคราวแล้วก็หายไปแวบนึงแล้วก็ทำอีกทีได้นะครับ แล้วทำบ่อยๆนี่น่าจะโดนดักตาย เดี๋ยวต้องกลับเลนก่อนเนี่ย เอ้ยไม่ใช่กลับบ่อ เติมเลือด เมื่อกี้ถ้าผมไม่มี execute นะ ผมสู้เขาไม่ได้ครับ งั้นเราต้องมารอ execute อีกทีหนึ่ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
execute ก็ระเบิดนะครับผม Challenger skill ของเรา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถ้าตอดอะได้อยู่ ถ้าตอดในเลนอะได้ แต่ก็มีสิทธิ์โดนสวนนะ ไม่มีระเบิดไม่มีสิทธิ์โดนสวน ไม่เล่นละกัน ขอโทษ โอเค ได้โบเคนรีบ รีบออกของ burst เลยเนี่ยครับ สวยดิ สวยดิตันอย่างงี้ ตันอย่างงี้ สองประสาน assassin combo
An enemy has
เราจะเน้นคิวก่อนนะครับผม แล้วค่อยทำคลิป
An ally has been defeated.
อ๋อ ไม่ต้องไปแล้วมั้ง
ตีป้อมศัตรูเลย
โอเค เรามีโบเคนนะครับตีป้อมแรงอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ในเกมที่แบบมันมี อ่า ฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่ได้แก้ทางกัน ฝั่งตรงข้าม offlane นะครับ มันก็มีแต่เชิงนะครับผม เชิงไม่ต้องแบบสักหน่อยอ่ะ ไม่งั้นแม่งพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ
ultimate ยังไม่พร้อม
พลาดแล้วพลาดเลย พลาดแล้วพลาดเลย ผมขอตัวเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย
You have been defeated.
รอด ขอให้เพื่อนกูรอด โอ้โห มันจัดมึงแม่งมันว่ะจอร์ด
Has been
รออะไรเกมนี้ผมไม่สนใจแล้ว ดัน creep บ้างนะครับ ดัน creep บ้างแต่ว่า บวกกันอย่างเดียวเลย หาแล้วตัว หาแล้วตัวคิว น่านไง น่านไง ไปหนึ่งหน่อ ไปอีกหนึ่งหน่อ ไอ้ฮัทไอ้เวน มาอีกรอบ
Enemy onslaught.
อันติเราก็ไวอยู่นะครับ มาอีกรอบ
An enemy has been
ขอปิดสกอร์นี้
You have defeated an enemy.
แต่หมีอันตรายว่ะจริงๆมีทั้งเกราะมีทั้งฮิวเลือดเพิ่มเนี่ย ต้องเกมต้องของนำเขาสักนิดนึงอะผมว่าน่าสู้เขาง่ายเนี่ยครับ
skill ultimate พร้อมแล้ว
ขอแล้วกันนอนลิงลิงนายคงไม่ใช้หรอกขอบคุณครับ ฟาร์มอีกสัก wave สอง wave
This'll help.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ใช้เคลียร์ creep ไปเลยครับ เดี๋ยวเราเราเดินแป๊บเดียวเราเดินเคลียร์ creep แป๊บแป๊บเดี๋ยวก็วนมาใหม่มาใหม่นะครับ
It's over.
ดาบแดงไปเลย มีแต่ตัวบางๆนะครับ
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตรงนี้สักนิดนึง
Keep a lookout.
อ่า ulti มาแล้วผมไป ulti มาแล้วผมไปบอกเลย ไม่รอช้า
Watching you.
มาหรือเปล่า เริ่มไม่มาแล้วว่ะ
Time to end this little game.
น่าจะกรุ๊ปกับเพื่อนนะ ถ้าไม่มาอย่างนี้นะครับ เคลียร์ไปก่อน
โจมตี
ลิงก็หายลิงก็ไม่โผล่อ่ะเหลือลิงตัวหนึ่งนะครับ
Into the shadows.
สัญญาณเน็ต มีปัญหา
มาแน่แม่จ๋า แต่มาทางไหนก็ไม่รู้ อ้อมเหรอ อ้อมมันไกลโอ้โหมันเดินอ้อมว่ะ
An ally has been defeated.
เซฟจัด
I've got
มาแล้วกูใส่ ทีนึง ได้แค่ลาวิวว่ะ แตก แตกหมดตี้
I.
ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่
ถูกโจมตี
ปกติผมจะทำเลนทำเลนทำเลนเนี่ยทำเลนดันทำเลนดันนี่บวกกันอย่างเดียวนะครับ ฮึบโอ้โหมันไวมันไว อีหมีนี่มันไว
skill ultimate
เนี่ยมันใช้ได้
ยังไม่พร้อม รวมตัว
ผมแม่งกะแล้วนะกะว่าแม่งจะโดดไปข้างหลังแม่งก็ไม่
มังกรที่โจมตี Dark Slayer
อ้าว
You have defeated an
โจมตี Dark Slayer
อ้าวไหนมาตายยังไงเงี้ยเพื่อน
An ally has been defeated.
<laughs> คือบูมแมลงหยุดตรงไหนปุ๊บกูใส่เลยตรงนั้นอะมีแน่นอนนะครับ
Time to end this little game.
เช็ค ก่อนฝั่งตรงข้ามตีหรือเปล่า หมายมี
ดีมาก
ตายซะ ตายฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์น้องน้องชายฟิกเกอร์น้องชาย
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
An enemy. Enemy ultimate.
เป็นเกมหนึ่งที่แปลกตานะฆ่ากันอย่างเดียวนะครับ
มังกรที
ก็เคลียร์เลนอย่างนี้บ้าง แต่ผมไม่ได้ดันสุดนะ เคลียร์ให้มันแบบครึ่งครึ่งกลางๆปุ๊บกูไปต่อ ครึ่งครึ่งกลางปุ๊บกูไปต่อนะครับ
Keep to the shadows.
เคลียร์ creep เลน Dark ที
ปึ๊บ เคียวดีกว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผมชอบออกเคียวนะไม่รู้เป็นไรนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะออกนะ เพื่อนอยากออกเป็น อ่า การกายภาพก็ได้เนี่ย ผมชอบออกเป็นไอเคียว
Got this.
ได้การตายปุ๊บได้ลด cooldown ด้วยนะครับ ข่าวนี้ต้องไม่พลาดว่ะ
โจมตี
นี่เลือดเขาเยอะเขาออกทอยนะ แต่ไม่มีของการกายภาพนะครับ มีแต่เลือด วิ่งงาน
Justice.
แม่งเอ้ยพลาดจริง ไปไม่โดน ถอยเลยเพื่อน ถอยเลยเพื่อน ถอยเลยเพื่อน
Keep a lookout.
จิบหายแล้วไง
I'm
กูขอ
ถอย
ขอสวนสักตัวหรอวะ
Try.
กูขอสวน เอาได้สอง สวนขอ ขอสวนไอ้ตัว มาเยอะ หาลิงอะอายา อายาเฉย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 ต่อยหลังเข้าไปหลังแหกเลย
Your team has destroyed a tower.
อ่า มาแล้ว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  skill skill มาแล้ว skill มาแล้ว
Enemy double kill. You have defeated an enemy.
บอกได้คำเดียวผัดกันฆ่านะครับผัดกันคิว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โคตรมัน หรือเกมนี้จะลงเอยที่อย่างไรนะครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
นี่ไงเคลียร์ creep เคลียร์ creep บอกเพื่อน เราอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับให้เขาเคลียร์ creep ก็ได้
Dark Slayer ให้ที
มา ulti กูมา นี่แบบเดิมเลย
ระวัง Dark Slayer
ดูไว้น้องๆ
Into the shadows.
แบบเดิมเลยนี่กูดักเหมือนเดิม ฮึบใส่ดิครับเหมือนเดิม หมุน แตกเรียบร้อย เรียบร้อยฮะฝากด้วยคิวเลน ไหวครับ ผมต้องพิมพ์ไปเลยนะตานี้แม่งมันจริง เองแม่งมันมาจอดโอ้โหแล้วเก็บสองคิวเลนกู เข้าอย่างสวยงามและกูไฟสุดท้ายไม่อยู่อีกแล้ว
Defeated.
อีหยังวะ พอไม่มีผมปุ๊บ เหมือนแม่งเล่นง่ายขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
An ally has been defeated.
รวมตัว
สลิมโดนลิงฆ่า
Aced.
เรียบร้อยเกมนี้
Dominating.
ขอจบเลยแล้วกัน ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะ คือต้นเกมอ่ะแม่งผัดกันฆ่าเลยผมก็โดนนะครับ ผมก็โดนอ่าซูก้าบ่อยมากนะครับผมก็พยายามไปทำนู่นทำนี่นะครับ แต่หลักๆอ่ะเกมเนี้ยฝั่งตรงข้ามเขาก็ไม่ค่อยทำเลนนะ ผมก็ไม่ค่อยทำเลน คือแม่งฆ่ากันอย่างเดียวเลยนะครับ แต่เขาก็ safe นะ ผมดักตรงนู้นเขาเดินอ้อมนะครับเขาเดินอ้อม
แกไม่รู้หรอกว่า
ก็เล่นดีกันอยู่นะครับผมเขาผมคิดว่าไม่ได้โยนหรอกเออประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับแบทแมนสายฆ่านะครับผมผัดกันฆ่าเลยเกมนี้นะครับ ถ้าใครชอบวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ